นิทานเรื่องเด็กน้อยจอมซน ตอนที่ 4 ถ้ำลึกลับและความลับสุดท้าย ด้วยความตื่นเต้นที่ยังคงอยู่ไอรินเซียร่าและแอรอนพร้อมด้วยแผนที่และจดหมายในมือ ออกเดินทางสู่ภูเขาหลังบ้านของไอริน ตามแผนที่ที่ได้มาจากสร้อยคอเส้นทางสู่ถ้ำลึกลับนั้นไม่ง่าย พวกเขาต้องปีนป่ายหน้าผาฝ่าดงไม้หนาทึบและข้ามลำธารเล็กๆ แต่ด้วยความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และความมุ่งมั่นพวกเขาก็สามารถไปถึงปากถ้ำได้ในที่สุด ปากถ้ำมืดมิดและดูน่ากลัวแต่ความอยากรู้อยากเห็นและความคาดหวังที่จะได้พบกับความลับสุดท้ายทำให้พวกเขาตัดสินใจเข้าไปสำรวจ แอรอนนำไฟฉายส่องทางเซียร่าคอยระวังอันตรายส่วนไอรินก็คอยเก็บรายละเอียดต่างๆที่พบเห็นระหว่างทาง ภายในถ้ำเต็มไปด้วยหินงอกหินย้อยที่สวยงามและแปลกตาความเงียบสงัดและความมืดมิดสร้างบรรยากาศที่น่าค้นหาพวกเขาเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆตามทางที่แผนที่ระบุไว้จนกระทั่งมาถึงห้องโถงใหญ่กลางห้องโถงมีแท่นหินและบนแท่นหินมีกล่องไม้สลักลวดลายวิจิตรบรรจงวางอยู่ กล่องไม้ดูเก่าแก่และแข็งแรงพวกเขาพยายามเปิดแต่ก็ทำไม่ได้แอรอนจึงนำจดหมายที่ได้มาจากสร้อยคอออกมาอ่านอีกครั้งในจดหมายเขียนวิธีการเปิดกล่องไม้โดยใช้รหัสลับที่ซ่อนอยู่ในภาพวาดหินที่พวกเขาพบในสวนลับก่อนหน้านี้ หลังจากร่วมมือกันไขปริศนาและถอดรหัสพวกเขาก็สามารถเปิดกล่องไม้ได้สำเร็จภายในกล่องมีกล่องเล็กๆอีกใบและเมื่อเปิดกล่องใบเล็กก็พบกับสร้อยคออีกเส้นแต่เส้นนี้แตกต่างจากเส้นแรกมันทำจากทองคำและประดับด้วยเพชรที่เปล่งประกายอย่างงดงามและที่สำคัญมันมีจารึกข้อความที่บอกเล่าเรื่องราวและความลับของสวนลับและถ้ำลึกลับแห่งนี้อย่างสมบูรณ์ พวกเขาใช้เวลาหลายชั่วโมงในการอ่านและทำความเข้าใจกับข้อความที่จารึกไว้พวกเขาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ความเชื่อและตำนานอันยาวนานของสถานที่แห่งนี้และพวกเขารู้สึกซาบซึ้งกับความลับและความรู้ที่ได้ค้นพบ การผจญภัยครั้งนี้ไม่เพียงแต่ทำให้พวกเขาได้พบกับความลับและสมบัติล้ำค่าแต่ยังทำให้พวกเขามีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและความทรงจำที่แสนประทับใจร่วมกันพวกเขาตกลงที่จะเก็บความลับของส่วนลับและถ้ำลึกลับแห่งนี้ไว้เป็นความทรงจำและบทเรียนอันล้ำค่าตลอดไป